ครับพบกันเช่นเคยช่องหนุ่มเมืองชล ชาแนล นะครับ วันนี้พามาดูร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูเจ๊เปิ้ลยำแซ่บๆกันนะครับ เดี๋ยวมาดูยำ ยำอะไรนะเจ๊
อันนี้ยำปูม้าไข่แดงกุ้งสดค่ะ
ปูม้าไข่แดงกุ้งสดนะ
จ้ะอันนี้ร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบบาทนะนี่ให้กันจุกๆเลยนี่ ปูม้าไข่แดงกุ้งสดนะ โควิดเจ๊บอกยังพอไหวนะครับ จุกล้นกล่องนี้ อันนี้เป็นยำอะไรครับ
ยำหอยนางรมบวกปลาแซลมอนค่ะ
หอยนางรมแซลมอนเมนูนี้เท่าไหร่ครับเจ๊
เมนูนี้ ร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยห้าสิบบาทนะดูให้หอยนางรมกัน ขนาดนี้เลยนะ อืม ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
นี่นะคะ
แซลมอนหอยนางรมนะ ใส่ภาชนะสวยงามเหมือนเดิมนะครับ ไม่คิดเงินเพิ่มนะ นี่ไปแล้วนี่
ยำปูม้ากระโพดไข่แดงกุ้งสดค่ะ
ลูกค้าก็ยังพอมีเหมือนเดิมนะครับ
สองร้อยเจ็ดสิบค่ะ
มาดูยำวุ้นเส้นหกสิบบาทนะ
ยำปลาแซลมอนหอยนางรมร้อยห้าสิบนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
รับของไปแล้วนะครับ เป็นลูกค้าประจำนะครับ มาดูวุ้นเส้นทะเลหกสิบบาท นะของเจ๊จัดเต็มเหมือนเดิมนะ ผ่านไปผ่านมาแวะอุดหนุนได้นะครับร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ เปิดให้บริการเหมือนเดิมนะ โควิดก็ไม่ได้หยุดนะครับเจ๊บอกพอไหว <laughs>
ยำวุ้นเส้นทะเลของใครคะวุ้นเส้นทะเลปะ
มาดูวุ้นเส้นทะเลหกสิบบาทนะ นี่นะจุกๆเลยนะหกสิบบาท นี่ไปแล้ว มาดูมาม่ารวมมิตรเมนูนี้ก็หกสิบบาทนะครับ ที่ร้านก็จะเงียบๆไปนิดนึงนะครับแต่ก็ยังพอขายได้อยู่นะครับ สู้ๆกันไปครับ ผ่านวิกฤตโควิดไปให้ได้นะครับ ออกจากบ้าน การอย่าตกนะครับแมสอย่าลืมใส่แอลกอฮอล์พกด้วยนะครับ ลูกค้ามาก็จะมาจดจดหน้าร้านแบบนี้เลยนะครับ ดูยำมาม่าต่อนะ มาม่ารวมมิตรหกสิบบาท มาม่าเหรอครับ
มาม่าค่ะมาม่ารวมเผ็ดน้อยหนึ่ง
มาม่ารวมมิตรเผ็ดน้อยนะหกสิบบาทเผ็ดมากเผ็ดน้อยบอกเจ๊ได้นะ ที่ร้านตอนนี้มีแต่ซื้อใส่ถุงกลับบ้านนะครับ ใส่ถุงใส่กล่องนะไม่คิดเงินเพิ่มนะครับ
มาม่าเผ็ดน้อยหนึ่งค่ะ
มาดูยำเส้นแก้วหกสิบบาทนะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับช่องหนุ่มเมืองชล Channel นะ เราคอยอัปเดตร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลไม่ดูตลอดนะครับมาดูยำเส้นแก้วต่อนะ เมนูนี้หกสิบบาทนะครับ ลูกค้าคนสวยรับไปแล้ว อันนี้ยำเส้นแก้วนะเส้นแก้วรวมมิตรหกสิบบาทนะ นี่นะ รับประกันความแซ่บเหมือนเดิมนะ ถุงหมดถุงหมดเพิ่มถุงนะครับ
ยำเส้นแก้วค่ะ ตำข้าวโพดไม่เอาแล้วนะคะ ข้าวกุ้งหนึ่งเบคอนหนึ่ง
เดี๋ยวมาดูยำเบคอนยำเบคอนเจ็ดสิบบาทนะ ยำเบคอนเจ็ดสิบบาทนะ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันนะครับร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ อย่าลืม กดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยครับ กด subscribe กันเยอะๆนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ นี่ยำเบคอน
นี่นะคะเจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบบาทนะเบคอนจุกๆเลยนะ อันนี้อะไรครับ
อันนี้ผ้ากุ้งค่ะ
ผ้ากุ้งนะกุ้งตัวใหญ่ๆเลยนี่
สักครู่นะคะ
ผ้ากุ้งจะมีตะไคร้ซอยใส่ให้ด้วยนะครับหอมๆเลย
ตอนเอามีดมา
เดี๋ยวมาดูลีลาการซอยตะไคร้เจเปิ้ลนี่เป็นไง มืออาชีพนะครับสมกับขายมา ยี่สิบ ปีนะ
เนี่ยค่ะปลากุ้งหกสิบบาท
ค่ากุ้ง หกสิบ บาทไปแล้ว ต่อไปเมนูเลยครับ
เล็บมือนางค่ะ
มาดูเล็บมือนางนะครับ เดี๋ยวมาดูเมนูนี้เป็นเมนูสุดท้ายนะครับ นี่นะเล็บมือนางนะ ให้กันเต็มชามเต็มกะละมังเหมือนเดิมเลยนะครับ อืมดูยำเล็บมือนาง ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องหนุ่มเมืองชล ชาแนล ให้ด้วยนะครับ มาดูเมนูนี้เป็นเมนูสุดท้ายนะครับ ยำขาไก่หรือว่ายำตีนไก่นะครับ สำหรับคนชอบกินตีนนะ
เนี่ยค่ะ
นี่นะ
ยำ ขาไก่หกสิบบาท
หกสิบบาท ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ ป้ายนี้เลยนะครับ ร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ ขอบคุณครับ